ฮัลโหลทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายอีกแล้วเด้อคนเก่าคนเดิมนี่
Tag
โอ้อันนี้ข้าวมันไก่เด้อพี่น้องข้าวมันไก่นี่อ่ะข้าวมันไก่
Ni.
นี่ข้าวมันไก่น้ำซุปเราว้าน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มข้าวมันไก่พุ่นนะคือแบบลดหุ่นนะนะ
Ah,
ข้าวน้อยๆกับน้อยๆพุ่นนะว่าแม่นั่นน่ะ
Kunana. Kunana.
ทอดไก่อีกนู่นนะ
Hvad betyder det der kunana?
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลิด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 สมูเลนเหียลิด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 นั่นนะเนี่ย
Det er meget følsom. Ah, ah, kanana.
ข้าวมันไก่อันนี้ให้คุณมีเค
Ja, na.
คุณสามีสุดที่เลิฟอืม
Kunana. Kunana. Hvad betyder det?
นั่นนะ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 นี่ไก่เนี่ย ข้าวมันไก่
Lad os lige høre det.
ไก่
Gana, gana, ganana.
นะนะนะเดี๋ยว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 โอเคประเด็นเดี๋ยวพวกลาได้เดี๋ยวยาย
Kanana.
ปาดข้าวมันไก่พะนะอันนี้คือน้ำซุปเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมน้ำซุปก่อนไม่เคดูสิน้ำซุป
Mm. Ja.
อ่ะไฟก็ บ่ค่อยเห็นนะมันน่ะนะ
Det skal jeg. Ja.
เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ชิมก่อน
Ja.
อ่ะโอ้มารู้ผักไอตูชมชิมชิมว้ายพุ่นนะข้าวมันไก่
Mm. Ja.
ชิมก่อนอืมแซ่บแซ่บน้ำจิ้มน้ำจิ้มขาดขาดอะไรขาดเต้าเจี้ยวไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวอ่ะซื้อมากก็ไม่ค่อยได้ใส่พี่น้องเออมันก็อร่อยเหมือนกันขิงเพราะว่าไม่มีพริกสีเขียวเนี่ยเมียมีแต่สีแดงเลยตำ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 คนน่ะเดี๋ยวเราก็จะ กินข้าวมื้อเดียว
Er det min, er det min kåbe?
อันนี้ดีนที่ดีน
Den her?
ดีดีน โอเค
Den der?
ที่ดีนอ่าดีดีนแล้วก็น้องเธอเตยก็จะทำนี้ให้แกก่อนนี่ข้าวมันไก่อันนี้จาน
Ja. Ja.
เพราะว่าคุณสามี
Nej, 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 nej. Hvad er det, siger man?
สมองอาจจะไม่
Prøv det igen. Igen. Nej.
ไปนะนะ
Nej, nej, det siger man,
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
det glemmer man bare nej.
นะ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 ไปนั่น
Der bare
อันนั้นนะนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวนะ
nej, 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 nej. Nej, men nej, nej.
ยายจะฮาแบเดี๋ยวนี้ซ้ำซ้ำ
Nej, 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 nej.
โอเคบอ
Er det ikke sådan? Nej, nej, nej.
นะนะนะ
Nej, nej.
เอ้ยเบิ่งข้าวมันไก่เดี๋ยวก็จะตักใส่ลองตักใส่อันนี้นะ
Oh.
พี่น้องนะข้าวมันไก่สุดยอดอร่อยเลยเดี๋ยวเราขอชิมดูก่อนนะอันนี้แค่ชิมจะทำให้ดูลองชิมดูก่อนนะเอาไก่เอาเอาน่องนี้
Nu prøver jeg at spise lidt. Ja.
ไหมเอาน่องอันนี้นึง
Ja, nej. Hvad er, så, hvad er det, det hedder bare? Hedder det bare nej?
นะนะป้าป้าหนุ่มป้าสนากับวัวเด่นใหญ่
Åh, nej, nej, nej.
ไก่ทอด
Nej, nej.
เพราะว่ามิเคบอกว่าโอ้ยไม่ค่อยอย่างนั้นเท่าไหร่
Øj. Øj.
ป้าทอดมันจะเป็นสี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 อัน
Åh, kanana. Kanana.
อันเกรียมเกียมหน่อยนึงนะเพราะว่าเอาแป้งคลุกกับพี่น้องแป้งคลุกมันจะได้บ่นั่นมันจะได้บ่แข็งนะ
Mm.
คลุก ให้มันทอดให้มันนิ่มๆเนื้อข้างใน ปาดเบิ่งคนกินก่อน
Nå, den er god.
แซ่บหลายเนาะมิเค
Ja.
คือแซ่บหลายเนาะพุ่นน่ะเปื่อยเบิ่งหน้าตาคนกิน
Mm.
เจอ เจอเจอกูกูโอเค
Den er god.
กู
Den er god.
ได้เด็ดซะ
Hvis Roger han sad her, så vil han sige det. Nej, det er godt.
ใน อร่อยอร่อยโอเคจ้ะเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะมิเค คลิปนี้ก็ขอให้ดูหน้ามิเคไปก่อนมิเคสวัสดีครับก่อนสวัสดี
Mm. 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 Ja, dejligt, dejligt.